ขอปรบมือต้อนรับครับผู้เล่นของทีมครับอย่างเป็นทางการนะ ใน เกมคู่สุดท้ายครับของวันนี้ นัดแรกของทั้งคู่ครับ เบิร์ดโฟนครับจะเจอกับเสียวพ่าย ครับจะทำการแข่งขันแล้วฮะ หลังจากที่ มีการถ่ายรูปครับทำหน้ารออยู่นะ เริ่มเกมนี้เป็นทางด้านของเบิร์ดโฟนครับจะได้เปิดเกมก่อนฮะ ยิงลูกนี้ครับทักทายนะครับ ข้ามผ่านฮะตั้งเตะขึ้นมาครับ เสียวพ่ายครับดาวรุ่งพุ่งแรงฮะ ยังเคาะสั้นๆครับไหลด้านขวาลูกนี้เตะเข้าไปตรงกลางโมงสกัดไว้ได้ครับ จะเก็บได้ครับลูกนี้ยังไม่ออกจังปั๊มกันอยู่ เก็บได้ครับแดนหลัง เปิดโฟน เบิร์นลูกนี้โด่ง จะเก็บลงลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ครับกระชากหลบแล้วไหลด้านซ้ายสั้นไปฮะตัดได้ฮะเสียวพ่าย แบ็คซ้าย เปิดมาเตะลูกนี้ เก็บคืนได้ฮะเสียวพ่าย เคาะสั้นๆครับด้านซ้ายครับ กลับมาปั๊มกันอยู่ไม่ผ่านฮะแล้วจะเลี้ยงติดเท้าแล้วจะพาไปยังไปได้ฮะ จังหวะสุดท้ายคืนแล้วสั้นๆมาครับเสียวพ่าย ด้านขวาครับ เจ้ามิดฟิลด์ตัวจิ๋วแล้ว เปิดมาตรงกลางยังติดเก็บได้ฮะ จะโยกลูกนี้ไปไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับกัปตันทีมลองยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเบิร์ดโฟนออกนำเลยครับโอ้โหลูกนี้แพ้เสียมุมเรียบร้อยฮะ โอ้โหครับเป็นทางด้านของชื่อมันทีมเลยฮะเบิร์ดครับยิงขึ้นนำให้ทางเบิร์ดโฟนครับ นำ 1-0 ฮะเจ้าเบิร์ดกัปตันทีมครับ ทุ่มมาแล้วเคลียร์ทิ้งไว้ได้ครับเสียวพ่ายได้ทุ่มครับเบิร์ดโฟน แต่เบิร์ดอีกทีเบิร์ดจะพลิกกระดกลูกนี้โอ้โหครับติดเซฟครับได้เป็นเตะมุมฮะ เปิดลงว่าเสาสองตรงนี้แปรตรงนี้ อยากไม่ออกครับเบิร์ดหนุนเข้ามาตรงกลาง จังหวะสุดท้ายครับเก็บได้ครับเสียวพ่ายแล้วจะสวนนะด้านขวาสิงยาวมาลูกนี้ยังดักไว้ได้ครับเบิร์ดโฟน จ่ายทะลุมาลูกนี้ไม่ผ่านครับแต่ม้วนแล้วโดนดัก เลี้ยงเข้าตรงกลางครับกลับไปแก้ไขไม่ได้ครับ สับขาหลอกโอ้โหผ่านมาได้ฮะ จ่ายด้านขวาลูกนี้เติมขึ้นมาครับหลุด แล้วแรงไปครับแล้วจังหวะนี้ ยังได้ลูกเตะมุมฮะเสียวพ่าย เล่นแล้วสั้นๆนะเคาะคืนจังหวะสุดท้ายครับอย่าทิ้งนะได้ทุ่มฮะ ได้เป็นลูกทุ่มครับ เสียวพ่าย ทุ่มยาวมาลูกนี้โค้งลูกนี้ไม่โดนนะ แต่จะสวยครับเบิร์ดโฟน ด้านขวาครับเบิร์ด กัปตันทีมจะพลิกลูกนี้โอ้โหจังหวะนี้ แย่ทิ้งสกัดไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มเข้ามาตรงกลางนี้กระดกแล้วจังหวะนี้ครับดีดมายังไม่ออกไหลขนาดเส้นขึ้นมา อย่างบังไม่ได้ครับเปิดโฟน ต้องแก้ไขครับคืนหลังมาเล่นกันสั้นๆฮะ เปิดมา แล้วตัดได้ครับเสียวพ่าย ลองกี่กันลูกนี้เอาแต่ได้ครับโอ้โหครับจังหวะสุดท้ายผู้รักษาประตูครับยังไวครับ ขวาครับแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้ สกัดลูกนี้โดนเหลี่ยมไม่ดีครับ ได้เป็นเตะมุมครับเบิร์ดโฟน เปิดเข้าไปยังตีฮะ ได้เตะมุมอีกทีครับ เปิดโดยว่าเสาสองนี้ ยังตามไปเก็บได้ครับแล้วดีดมาไม่ผ่านแล้วจะสวนฮะจังหวะนี้ครับเดี๋ยวให้ใช้คนเล็กกระชากโอ้โหจังหวะนี้ จะสกัดทิ้งไว้นะ จังหวะนี้ครับยังไงครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นการล้มตัวสไลด์หรือเปล่าครับ ถ้าสไลด์นี่ได้เป็นลูกฟรีคิกเลยฮะของเสียวพ่าย กติกาครับคือการ ล้มตัวสกัดสไลด์นี่คือไม่ได้ฮะ ถือว่าเป็นจังหวะอันตรายครับได้เป็นลูกฟาวล์ฮะ บางจังหวะถ้าเป็นเกมหนักๆนิดคุณอาจจะโดนเหลืองโดนแดงได้ฮะ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับเสียวพ่ายฮะ จะยิงด้วยซ้ายยิงลูกนี้ติดกำแพงฮะ ยังแก้ไขมาแล้ว เบิร์ดโฟน พลิกมาลูกนี้จ่ายทะลุช่องเบิร์ดจะไปเองฮะ แล้วยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ฮะ เบิร์ดโฟน ทุ่มมา เสียวไฟจะตัดได้ไหม ยังไม่ได้ครับเบิร์ดตูนขึ้นมา จะพลิกลูกนี้ยังไม่ผ่าน ตายมาลูกนี้หลุดแล้วครับเปิดล็อกเปิดเข้ามาโอ้โหครับบอลมันย้อนหลังแล้วโอ้โหจังหวะนี้ เกือบไปแล้ว ทางสนามครับเสียวพ่ายครับมีการเปลี่ยนตัวครับ เป็นลูกทุ่มครับเสียวพ่ายครับ ดาวรุ่งครับ เซตเกมครับหาจังหวะตีเสมอได้เปิดมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ทุ่มขนานเส้นมาอย่างเกี่ยวได้ฮะ ยังเป็นเกมบุกของเบิร์ดโฟนฮะทางด้านซ้าย ชิง 1-2 มาลูกนี้ดักไว้ได้ฮะเสียวไพ่ ดึงหลอกลูกนี้ยังเก็บได้ครับ อ้าวแต่พลิกลูกนี้ยังได้ฮะแก้ไขมาดีครับ แล้วโดนประกบลูกนี้ปั๊มกันอยู่จังหวะสุดท้ายจิ้มมาได้ฮะเสี่ยวพ่ายฮะ กระชากลูกนี้ดีเลคืนมา ชิงตรงกลางแล้วยิงด้วยสายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้ว ยังเคาะสั้นๆนะครับ เบิร์ดโฟนเปิดลูกนี้ก็ลึกเกินไปฮะ เคาะสั้นๆแล้วฮะเสียวพ่าย หาช่องเจาะฮะเพื่อจะทวงประตูตีเสมอให้ได้ฮะ เรียกว่าลูกเกมก็ยังไม่ถือว่าเป็นรองครับ แต่จังหวะจบนั้นมีโอกาสฮะจังหวะจบแต่ยังจบไม่ได้ฮะเราดูจังหวะนี้ครับแทงตรงกลางยังติดอยู่ ชิงมาเบิร์ดโฟนครับหลุดมาทางเบิร์ดครับกับตันทีลูกนี้พลิกเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหครับเรียบร้อยเลยฮะเบิร์ดฮะพลิกหลบลูกนี้แล้วยิงเลียบด้วยขวาเสียบเสาเข้าไปแล้วครับคนเดียวครับ2 ประตูครับเบิร์ดกับตันทีมฮะเบิร์ดโฟน ออกมาละ 2-0 นะ ยิงลูกนี้ฉลับโอ้โหครับ ไปเตะตรงฮะเสียวพ่าย เล่นสั้นครับ ลองเปิดไปเลยยังติดฮะต้องเคลียร์ทิ้งแถว2เก็บได้ ทิ้งลูกนี้เข้าซ้าย เอายังพอมาอยู่เดี๋ยวจะซ้ำลูกทีโอ้ยลูกสกัดโอ้โหครับโอ้โหครับสกัดแตกเส้นเลยครับ สกัดนี้แอชลีโค้ชชัดๆเลยครับจังหวะนี้โอ้โหครับ สั้นๆครับเสียวพ่ายครับเกือบตีเสมอยิงลูกนี้ปัดทิ้งแล้วโอ้โหครับกดดันมาแล้วครับจะทวงประตูตีเสมอแล้วครับเสียวพ่ายฮะ ยิง2จังหวะซ้อนๆครับ แต่จังหวะแรกให้น่าได้มากเลยครับจากเส้นแล้วมงทิ้งมาได้ ไปมุมที่ครับเสียวพ่ายเปิดแล้วตรงกลาง แถว2ยิงด้วยซ้ายโอ้โหยิงปิ้นกินไซก้อยไปเลยครับ
Just opened up the door again. Just watch me fly as I spread my wings. Don't ask me why, 'cause there
จังหวะเข้าลูกนี้เก็บได้ครับเบิร์ดโฟน ตั้งเกมตรงกลางครับชิงกันสั้น เบิร์ดจะพลิกลูกนี้โดนบังแล้วปั๊มกันอยู่จังหวะสุดท้ายครับ แก้ไขมาคืนหลังมาเบิร์ดมาลูกนี้ หวนคืน ยังไม่ออกแล้วเบียดกันอยู่แล้วจังหวะนี้ โดนเหนียวจากด้านหลังฮะเป็นลูกฟาวแล้วครับของเสียวพ่าย จากทางด้านซ้ายครับไปที่จังหวะนี้จะลุ้นตีเสมอ ลุ้นตีไข่แตกครับเพราะว่าสกอร์ยังห่างอยู่2ลูกฮะอีกจังหวะนี้ครับ ไหลมาสั้นๆแปเปิดหน้าทางมง สามอีกทียังไม่ได้ฮะจับโอ้โหจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูก็ตามมาขวาแล้วคว้างยาว เบิร์ดโอ้โหตบทิ้งต้องเคลียร์ทิ้งเลยฮะโอ้โห โป่งลูกนี้ แถวสองยังเก็บได้ครับเบิร์ดโฟนต้องเคลียร์ทิ้งตูมเดียวนะออกข้ามไปเลย ดึงมาเรื่องนี้ก็ยังไม่ผ่าน ไล่บีบแล้วก็เสียวพ่ายฮะ ใช้ความสดครับหนุ่มกว่าแล้ว อ่านเหลี่ยมเก่าได้ไหมเปิดยาวพวกนี้ แต่บอลลงพื้นด้วยซ้ายแล้วจะทำอีกทีไม่ได้ฮะเก็บได้ครับแถวสองเปิดยิงเลี่ยนลูกนี้ยังติดครับ แต่ใช้อีกทีได้ไหม ปั๊มกันอยู่ คืนมายิงลูกนี้ไม่ตรงก่อนแล้วโอ้โหครับ บุกแต่ละชุดครับได้ยิงกันทั้งนั้นฮะ ยังไงครับ อ๋อฮะ จังหวะตั้งเตะครับต้องอยู่ในเส้นกรอบข้างในครับ6หลาครับบอลครับต้องอยู่ในเส้นครับ นั่นแหละครับอยู่ในเส้นแล้วต้องบอลต้องนิ่งนะครับ ผู้ตัดสินถึงจะอนุญาตให้เล่นครับนั่นแหละครับถูกต้องฮะ เปิดมาตรงนี้ จะ ยังไม่ออกครับแก้ไขออกมาได้ฮะ เบิร์ดโฟนหลุดมาแล้วจ่ายมาลูกนี้เบิร์ดปล่อยไหลยังดักได้ สกัดออกมาได้ครับสั้นๆเก็บได้ครับหนุนมาอีกทีตามลูกนี้ไม่ทันครับ ถึงเวลาแรกก็เหลือวัน7 นาทีครับก่อนทดเจ็บ อ้าวจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับโยกเข้าขวา ยังงัดกันอยู่ฮะ แต่ว่าขามาแล้วจังหวะสุดท้ายวิ่งไปเคลียร์โดนพวกเดียวกันครับออกได้เป็นเตะมุมฮะของเบิร์ดโฟน เปิดครับตรงกลางแถวสองเก่งลูกนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โหครับกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับบอลพุ่งเป็นฉี่พายุทะลุฟ้าเลยครับพงวินแล้วลูกนี้ครับเสียบใต้คางฮะสนั่นเลยฮะขึ้นนำแล้วครับ 3-0 ฮะ
เบอร์13
เป็นทางด้านเจ้าโป้งครับของเบิร์ดโฟนครับเมื่อสักครู่ครับยิง เป็นเจ้าโป้งครับเมื่อสักครู่ครับหมายเลข13ครับของเบิร์ดโฟนครับยิงเต็มข้อครับขึ้นนำครับ ตอนนี้ครับแข่งมา ดาวซันโวนี้น่าจะเป็นทางด้านของเจ้าหนุ่ยครับยิง4ลูกครับของพินพัฒน์แล้วยิงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูครับ เส้นจะแดงผ่าแปดแล้วลูกนี้ เปิดโดนลิฟ เบิร์ดจะเก็บได้ฮะ มีกดดันจากด้านหลังครับจังหวะสุดท้ายครับเก็บได้ครับเสียวให้จ่ายมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับ ล็อกเข้ามาสวยฮะ ตรงกลางเบิ้ลอีกที หมวนมาดีครับแล้วไปเองไปได้ครับไม่ฟาวจริงครับลูกนี้โอ้โห จังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับโดนวางเท้าไม่ค่อยดีครับแล้วโดนกดดันจากด้านหลังฮะ ไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวให้เฟดอีกหนึ่งตัวครับ เติมเกมลูกครับเสียวพ่ายเปิดมาตรงนี้ ยังช่วยกันดีครับเบิร์ด ก็เข้าไม่ถึงฮะ ขอสั้นๆนะครับเสียวพ่ายจ่ายมาลูกนี้พลิกไม่ได้ฮะยังเก็บไว้ด้วยครับแถวสองจ่ายมาลูกนี้ติด ยังแก้ไขมาได้ครับเบิร์ดโซน จ่ายมาลูกนี้หน้าเป้าครับเบิร์ดพลิกไม่ได้ฮะโดนดักแล้วจ่ายลูกนี้ เก็บได้อีกที เปิดลูกนี้แรงเกินไปครับ ข้างสนามครับ มีการเปลี่ยนตัวครับ ของเบิร์ดโฟน เดี๋ยวครับรอเพื่อนสักครู่ครับออกมาก่อน นะครับ ครับกระชากมาได้ครับ ลบหนึ่ง จังหวะสุดท้ายโดนแย่สกัดทีมออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับเสียวพ่าย ทุ่มสั้นๆครับ พลิกมาดึงเส้นเปิดมาลูกฉลับออกหลังฮะได้เตะครับเสียวพ่าย เตะมุมครับด้านขวา จะลุ้นตีไข่แตกครับช่วง2 นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บครับเปิดไว้ลูกนี้ยังมงทิ้งไม่ได้ครับเปิดโฟน เจ้าโป้งครับตรงนี้โป้งพลิกมาก็โดนบางครับ คืนมาครับตัวทำเกมครับจ่ายมาลูกนี้ ยังเกี่ยวได้จังหวะสุดท้ายครับจิ้มทิ้งไปเลยฮะได้เป็นเตะมุมครับเสียพ่าย ขอสั้นๆมาครับแต่งเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาอีกทีครับหลุดถึงเส้นหลังครับเปิดคืนมา จ่ายคืนมาเลยตวัดมายังติดฮะ เปิดโชว์จะสวนตูมเดียวหลุดมาที่เบิร์ดแล้ว เปิดพลิกไปเองครับจังหวะนี้ครับยังขึ้นมาได้ครับเบิร์ดลองเลยครับหมวนคืนมาลูกนี้ก็โดนล่วงเลยฮะฟาวครับ มีการบาดเจ็บด้วยครับถ้าเพื่อนๆครับน้ำลงไปได้นะครับ เอาน้ำลงไปได้ครับ ข้างสนาม ครับลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับเบิร์ดนับ8วันสักครู่ครับขึ้นมาได้แล้วครับ ต่อขึ้นมาแล้วไปคิกเองแล้วครับลุ้นทำแท็กซี่นะครับเบิร์ด ไหลแล้วลูกนี้แปรลูกนี้ยังติดฉลับยังปัดโอ้โหครับ สกัดจากเส้นเลยนะลูกนี้ ได้เป็นเตะมุมต่อครับเบิร์ดโฟน โด่งมาลูกนี้สะบัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ลองวางยาครับเดี๋ยวไพ่ยังดักไว้ได้ครับแถว2เบิ้ลมาลูกนี้ ยังถูกคิกอยู่แล้วจะวิ่งเบียดตูมเดียวเลยฮะเคลียร์ทิ้ง เล่นสั้นๆครับเสียไพ่ หลุดจากด้านขวาครับกระชากตัดเข้าตรงกลางจังหวะสุดท้ายครับเคลียร์ทิ้งเลยฮะ ทุ่มเข้ามาตรงกลางลูกนี้แต่งเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหครับ บอกว่ามันผ่านหน้าโกไปฮะ เกมเข้ามาสู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บในครึ่งแรกนะ ยังดักไว้ได้ครับเสียวพ่ายทิมลูกนี้ โป่งเก็บลงแล้วโป่งจะไปเองจังหวะสุดท้ายครับโดนตัวพัน แล้วแก้ไขออกมาครับ หลุดด้านซ้ายครับจะกระชากลูกนี้เปิดตรงกลางแต่งด้วยซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหครับยังติดบอลครับออกหลังฮะแต่เป็นเตะมุมครับเสียวพ่าย เล่นสั้นๆครับ สั้นมาอีกที ยังขึงอยู่ฮะโป้งจังหวะนี้ฮะ เสียทุ่มให้กับทางด้านของเสียวพ่ายฮะ ทุ่มมาแล้วบังอยู่งัดกันอยู่ครับเอาตัวรอดมาได้ คืนมาลูกนี้ ครับ action สุดท้ายครับเมื่อกี้